สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ เมื่อกี้หลุดนะฮะ ก็ต้องเอาไปด้วยนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ สวัสดีท่านผู้ชมนะฮะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะฮะ เมื่อกี้หลุดนะฮะ ไม่มีคนดูเลย เช่นเคยนะฮะ สวัสดีครับ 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 สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ เล่นเกมอะไรดีวันนี้ เล่น FreeFire เหมือนเดิมแล้วกัน สวัสดีท่านผู้ชม ที่น่ารักทุกคนนะครับผม วันนี้ ผมจะมาเล่นกับเพื่อนๆนะฮะ สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกท่านนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม โอ้ย อะไรนี่ อยากเล่นด้วย แอดมาได้เนี่ย เล่น4v4ไหมครับทุกคน สวัสดีครับ เล่น4v4นะทุกคนนะฮะ พี่ตั้มสตรีมอยู่นะ น่าจะ โอ้ย อะไรนี่ พรีออเดอร์เดียวกัน โอ้โห เท่จัดเลยกระทะนี่ ไม่มีตังค์เติมว่ะ อยากได้นะ แต่ไม่มีตังค์ เล่น 4v4 ดีกว่า สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่องซาลาเปาพีวีนะฮะ เฮ้ย ไม่ใช่ ช่อง I love you FF นะครับ มันไม่ใช่นะซาลาเปาอะไรนะ ไม่ใช่นะ <laughs> เอ้า ก็ช้าก็ช้าก็ช้า ขอโทษเพื่อน
อาคิเมะชุบนะ
แหลกว่ะ ว่าตายเลย ปิดเสียงดีกว่า เฮ้ย ต้องไปซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้ว โทรศัพท์ไม่ใช้ประมาณ2 ปีแล้วเนี่ย ต้องซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วล่ะ โทรศัพท์นี้แหลกมาก ใช้ประมาณ2 ปี ตั้งแต่ไหนแล้ววะ ตั้งแต่ป.6 ป.6 เทอม2ตอนนี้ม.2 ประมาณ3 ปีกว่าๆ
First blood.
โอ้ย ไม่ตายได้ไง
Double kill.
ตายเลย อะไร สวัสดีทุกท่านนะฮะ เฮ้ย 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 เชี่ยวแตกเลย
First blood.
กดแตก สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ โทรศัพท์กับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กับผมอยู่กับผมซาเปาพีวี ใช่นะไม่ใช่นะ นั่นผิดช่องนะ อย่าไปกดติดตามช่องมันนะไอซาลาเปาพีวีไม่ต้องไปกดนะ มากดติดตามช่อง LFU FF นะฮะ ไม่ต้องไปกดช่องนั้นนะครับผม โอ้ยรำคาญว่ะเสียง คุณเลื่อยไหม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตาย โอ้ย สุดยอด โอ้ย เล่นพีดีกว่า ขอบคุณเรื่องเพื่อน นายใจดีกันนายใจดีกัน โอ้ยน้ำตาไหลเป็นไรวะ เดี๋ยววันนี้ขึ้น heroic Diamond ยังไม่ขึ้นเลยโอ้จะขึ้น heroic แล้ว นี่เดี๋ยวนี้ขึ้น Diamond เล่นให้ถึง Diamond เลย เดี๋ยว กระสุนหมด โอ้ย เชี่ย เกินไปนะเกินไปนะ ตาย เกินไปนะเกินไปนะ เล่นยังไงเนี่ยเล่นยากเลย โอ้ยแมวเอ้ย โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บไอแมวไอแมวไอแมวนี่ อย่าพึ่งอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะจ๊ะน้องจ๊ะ โอ้เฮีย ไอเฮียแมว กี่นาทีแล้ววะ15โอ้ยแมว กัดไม่ปล่อยจริงๆไอ้เฮียเอ้ยกูเจ็บไอ้สัตว์ ขอโทษในคำหยาบนะครับ เฮีย โอ้ เดี๋ยว ศัตรูไปไหนหมดวะเนี่ย อยู่กับเพื่อน ไอ้มิวอย่าดีกูเล่นแรงอยู่เนี่ยแรงกูตก มองหน้า เป็นมองหน้าวะ หาเรื่องเหรอ ไอ้เหี้ยแมวมึงจะ ไอ้สัตว์เอ้ยกูแหลกเลยแมวนี่ ขอโทษ ไม่ต้องทำหน้าอย่างนั้นวะ โอ้อะไรวะ ขี้งอนเรานี่ ขี้งอนอะ คงบีบตายแล้วเนี่ยกูอ่ะ ดิ แม่งวงบีบตายแน่กูอ่ะนี่ ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวเลย ดูเน็ตด้วยโอ้ เกินดูดิ แม่งเป็นไรวะ ไก่ครั้งเลยเนี่ยอย่างงี้เนี่ย หลายครั้งแล้วว่ะ 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 9 30 31 2 3 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 8 9 50โอ้ยแมวพี่เอ้ย หนึ่ง สอง ไอ้เชี่ย Da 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 da. Da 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 da.